โครงการ Energy Idol จะพาคุณผู้ชมไปพบกับชุมชนต้นแบบพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งมีผู้ประดิษฐ์เครื่องสีข้าวกล้องสำหรับชุมชนที่ทำงานจากพลังงานแสงอาทิตย์ มาใช้ประโยชน์ในการลดต้นทุนการผลิต ขณะเดียวกันยังสามารถรักษาสิ่งแวดล้อม และเป็นทางเลือกให้เกษตรกรได้อยู่อย่างยั่งยืน เนื่องจากเครื่องสีข้าวพลังงานแสงอาทิตย์ทำให้ลดต้นทุนการผลิตโดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง ตำบลยางชุมน้อย อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษ มีประชากรทั้งสิ้น หกพันสองร้อยสามสิบเจ็ด คน หนึ่งพันเก้าร้อยสาม ครัวเรือน โดยชาวบ้านส่วนใหญ่มีอาชีพปลูกข้าว เมื่อปลูกข้าวเสร็จต้องนำข้าวเปลือกมาแปรรูป ด้วยวิธีแบบดั้งเดิม ใช้ครกกระเดื่อง หรือส่งโรงสีของพ่อค้าคนกลาง ซึ่งมีค่าใช้จ่ายในการสีข้าว อาจารย์รุ่งสว่างบุญนา ครูชนบทที่คลุกคลีอยู่กับชุมชน จึงนำแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาพัฒนาพร้อมกับเทคโนโลยี โดยคิดค้นเครื่องสีข้าวกล้องในครัวเรือน แต่ต้องลดต้นทุนพลังงานไฟฟ้า จึงเป็นที่มาของการมองหาแหล่งพลังงานทางเลือกมาใช้ ซึ่งก็คือระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ ที่เป็นพลังงานสะอาด สามารถลดต้นทุนการผลิตไฟฟ้า เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และเป็นประโยชน์ต่อครัวเรือนได้
จากอดีตที่ผ่านมานะครับ เกษตรกรชาวนาเวลาจะสีข้าวเนี่ยจะต้องไปสีข้าวตามโรงสีข้าวหมู่บ้าน ซึ่งโรงสีข้าวหมู่บ้านนั้นใช้น้ำมันหรือใช้ไฟฟ้านะครับทำให้สิ้นเปลืองพลังงานนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ การที่จะสีข้าวกล้องหรือข้าวซ้อมือชาวบ้านได้ใช้ ครกนะครับที่จะตำข้าวนะครับทำให้เสียเวลาแล้วก็ข้าวหักคุณภาพของข้าวไม่ดี เราได้ศึกษาในเรื่องของพลังงานโซลาร์เซลล์นะครับ เอามา ใช้กับเครื่องสีข้าวกล้องนะครับ จึงได้แนวนำแนวความคิดนี้มาช่วยเหลือชาวบ้านนะครับ โดยได้น้อมนำพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ ในเรื่องของการประหยัดพลังงานมาคิดค้นเครื่องสีข้าวกล้องพลังงานแสงอาทิตย์สำหรับชุมชนครับ
เครื่องสีข้าวกล้องสำหรับชุมชนพลังงานแสงอาทิตย์ เป็นสิ่งประดิษฐ์ด้านการอนุรักษ์พลังงานที่นำมาใช้ได้จริง ด้วยการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ไว้นอกอาคาร แล้วต่อสายเชื่อมกับเครื่องสีข้าวขนาดเล็ก ซึ่งไฟฟ้าที่ได้จากแผงโซลาร์เซลล์จะผ่านมอเตอร์เพื่อให้ระบบขัดสีข้าวทำงาน โดยไฟฟ้าจากแผงโซลาร์เซลล์ เมื่อนำมาประมวลผลพบว่าเครื่องสีข้าวกล้องพลังงานแสงอาทิตย์ ประหยัดค่าไฟฟ้า ห้าบาทยี่สิบแปด สตางค์ต่อหนึ่งชั่วโมง สีข้าววันละหกชั่วโมง ทำให้ประหยัดค่าไฟ ได้ สามสิบเอ็ดบาทหกสิบแปด สตางค์ต่อวัน หรือปีละประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสาม บาท ส่งผลให้คนในชุมชนมีความสะดวกขึ้น ลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางเพื่อไปสีข้าว และลดค่าไฟในการสีข้าว
ตอนนี้เครื่องสีข้าวเข้ามาส่วนใหญ่ หมู่บ้านหนึ่งมันจะมีแค่โรงสีแค่โรงสีเดียว ชุมชนก็ต้องต้องหาไปสีที่โรงข้าวที่ที่เดียวกันครับ ตอนที่มีโรงสีข้าวพลังแสงอาทิตย์นี่ รู้สึกว่ามันสะดวกขึ้นเพราะดูจากตัวตัวเครื่องเลยเนาะมันสามารถตั้งได้เกือบทุกที่ ในในในหมู่บ้านในครัวเรือนของแต่ละคนประมาณนี้ครับ
ประโยชน์นี้ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เป็นนวัตกรรมที่ดีที่ จากวิทยาลัยสู่ชุมชนนี้ ถ้าพื้นทุกพื้นที่ใน อำเภอยางชุมน้อยหรือจังหวัดศรีสะเกษมีนะครับ ผมคิดว่า สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ คือนวัตกรรมก็ถือว่ามันสร้างชุมชนได้ครับ ชุมชนก็สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ดีกว่าเราใช้คนในการมาตำพอตำแล้วก็ต้องมาใช้อีกหลายกระบวนการนะครับ ก่อนที่จะมาเป็นเม็ดข้าวเข้าไปสู่ในหม้อหุงข้าวได้ครับ
ปัจจุบันเครื่องสีข้าวกล้องสำหรับชุมชนพลังงานแสงอาทิตย์ เป็นต้นแบบของสิ่งประดิษฐ์ที่นำวิถีชีวิตของชาวบ้านมาผสมผสานกับเทคโนโลยีทำให้ความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตดีขึ้น นับว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการพัฒนาที่ยั่งยืน